สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk กับเรื่องราวมากมายทั้งในและนอกสนาม ตอนนี้คุณอยู่กับผม Tocktum Pansit วิชยคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นเสียง พร้อมแล้ว ติดตามกันเลยครับ สนับสนุนโดยรถยนต์ Suzuki Suzuki Mega Deal ดีลใหญ่ส่งท้ายปี ให้คุณเลือกรับดีลดีขับฟรีสูงสุด 150 วัน พร้อมข้อเสนออีกมากมาย วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้น สอบถามรายละเอียดได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki หรือ www.suzuki.co.th เกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 16 ของฤดูกาลเนี่ยเข้าทางโปรโมชั่นวันที่ 12 เดือน 12 เลยนะครับ วันในการลดแลกแจกแถม เพราะพรีเมียร์ลีกเนี่ยแจกคืนเดียวถึง 6 จุดโทษนะครับ ให้กับทีมใหญ่ได้กันไปทั่วหน้า เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าแต่ละลูกมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ครับ เริ่มต้นจากประตูชัยของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ นอกจากจะเป็นประตูพาทีมคว้า 3 คะแนนรักษาจ่าฝูงเอาไว้ได้ ประตูนี้ยังส่งให้ราฮิมสเตอร์ลิงเป็นผู้เล่นรายที่ 32 นะครับ ที่ยิงครบ 100 ประตูในพรีเมียร์ลีก เจ้าตัวทำได้ด้วยวัยเพียงแค่ 27 ปี 3 วัน น้อยที่สุดเป็นอันดับที่ 8 ในประวัติศาสตร์นะครับ โดยเขาเป็นผู้เล่นรายที่ 3 ในปีนี้แล้วต่อจากโมซาลาห์แล้วก็ซาดิโอมาเน่ที่ยิงครบ 100 ประตูในพรีเมียร์ลีกครับ จากประตูบีบหัวใจของโมซาลาห์ลูกนี้ ส่งผลทำให้เขาไม่พลาดลูกจุดโทษในพรีเมียร์ลีกติดต่อกันเป็นประตูที่ 15 แล้วนะครับ ถือว่าเป็นสถิติที่ยาวนานที่สุดเป็นลำดับที่ 2 ของประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกเป็นรองเพียงแค่แมทธิว เลทิซิเอที่เคยทำเอาไว้ 23 ประตู ระหว่างมกราคมปี 1994 ถึงเมษายนปี 2000 ที่สำคัญโมซาลาห์มีส่วนร่วมกับประตูโดยตรงของทีมลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกไม่ยิงก็จ่ายมาตลอด 14 เกมหลังสุด ตามหลังสถิติสูงสุดตลอดกาลของเจมี่วาร์ดี้ที่เคยทำเอาไว้เมื่อปี 2015 อีกเพียงนัดเดียวเท่านั้นครับ ประตูจากจุดโทษของราฟินญาในเกมนี้เท่ากับว่า 16 จุดโทษหลังสุดในพรีเมียร์ลีกของลีดส์ยูไนเต็ดทีมยูงทองไม่พลาดเลยสักครั้ง เปลี่ยนเป็น 16 ประตูถ้วนครับ โดยคนล่าสุดที่พลาดไปก็คืออลันสมิธนะครับ ย้อนกลับไปในเกมที่เขายิงใส่แบล็กเบิร์นไม่เข้าเมื่อกันยายนปี 2002 ครับ ส่วนเรื่องเหลือเชื่อจาก 2 จุดโทษสำหรับเชลซีในเกมนี้ก็คือ คนที่เรียกจุดโทษได้มาจากนักเตะกองหลังอย่างอันโตนิโอ รูดิเกอร์นะครับทำได้ทั้ง 2 ลูกด้วยซ้ำทำให้เขาเป็นคนแรกของเชลซีต่อจากยูริเซียคอฟนะครับที่เรียก 2 จุดโทษในเกมเดียว ครั้งนั้นเจอกับแอสตันวิลล่าในเดือนมีนาคมปี 2010 ครับ ขณะที่ 2 ประตูจากโจจินโญ่ทำให้เจ้าตัวเพิ่มสถิติเป็นสุดยอดดาวยิงจุดโทษของพรีเมียร์ลีกนะครับเขายิงเข้า 15 จากโอกาส 17 ครั้ง คิดเป็นความแม่นยำถึง 88% ซึ่งมันสูงที่สุดตลอดกาลแล้วครับสำหรับผู้เล่นที่ยิงจุดโทษอย่างน้อย 8 ประตูในพรีเมียร์ลีกครับ ขณะที่เรื่องแปลกของโรนัลโดจากจุดโทษนี้เท่ากับว่าเขาทำประตูให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทีมของ 3 กุนซือในฤดูกาลเดียวนะครับ นั่นก็คือโอเลกุน่าโซชา ไมเคิลแคริก แล้วก็ราฟรังดิกในปัจจุบัน ที่มันประหลาดกว่านั้นคืออะไร เพราะว่าเขาเป็นผู้เล่นคนที่ 3 แล้วครับที่ทำได้ ก่อนหน้านี้มีชื่อของเจมส์แฮนสันแล้วก็ทางด้านของโจสเปนซ์นะครับทำได้ในฤดูกาลปี 1926-27 ตอนนั้นเนี่ยแมนยูไนเต็ดมี 3 กุนซือครับก็คือจอห์นแชปแมน ราวฮิลดิช แล้วก็เฮอร์เบิร์ตแบมเลตที่สำคัญนี่คือประตูชัยลูกที่ 4 ที่โรนัลโดยิงได้ในฤดูกาลนี้นะครับ ปิดท้ายแถมให้กับลูกจุดโทษที่เกิดขึ้นในคืนวันศุกร์ครับ ประตูจากไบรอัน เอบิอูโมที่พาเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเอาชนะวัตฟอร์ดได้เขียนประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะมันส่งให้เบรนท์ฟอร์ดกลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ที่ยิง 10 ประตูแรกในเกมเหย้าพรีเมียร์ลีกจากผู้เล่น 10 คนไม่ซ้ำหน้ากันเลยครับ เชื่อแน่ว่าพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ 16 ของฤดูกาลนี้ 2021 ต่อ 2022 จะถูกพูดถึงเรื่องของจุดโทษไปอีกนานครับ และก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ขออนุญาตลาเพื่อนๆและคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่